โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง มาดูสินค้าก่อนนะครับ เพื่อเช็คคุณภาพ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ สินค้านี้เป็นโคมไฟเพดานนะครับ เป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งมานะครับ แล้วสินค้ามาถึงทางเรา เราก่อนส่งให้ลูกค้าเนี่ย ทางเราจะตรวจสอบคุณภาพก่อนนะครับ เพื่อเช็คความชัวร์ว่าสินค้าโอเค สินค้ามีคุณภาพดี แล้วเราค่อยส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน สินค้าชิ้นนี้ลูกค้าสั่งแบบ Pre-order นะครับ เป็นสินค้า Pre-order ก็ใช้เวลาสั่งประมาณ สองอาทิตย์นะครับ ก็ได้ของนะครับ ไม่นานนะครับ สองอาทิตย์แป๊บเดียว ลูกค้า อันนี้เป็นลูกค้าจาก เดี๋ยวลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าจากอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ นี่เป็นชื่อที่อยู่ลูกค้าเห็นไหมครับ โอเค กล่องภายนอกเนี่ยโอเคนะครับ สภาพดีนะครับ สภาพดีให้เห็นกล่องภายนอกสภาพดีนะครับ มาใช้ได้มาแกะดูภายในนะครับ ก็กล่องกล่องกล่องหนาพอสมควรนะครับ ก็โอเค ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าข้างในกันนะครับ สินค้าข้างใน อันนี้ อันนี้เป็นคู่มือติดตั้งนะครับ จะมีคู่มือติดตั้งมาให้ด้วย เป็นโคมไฟติดเพดาน เป็นวงแหวนนะครับ เป็นวงแหวนซ้อนๆกัน อันนี้ซ้อนกันแปดวงนะครับ ซ้อนกันแปดวง อ่า แล้วเรามาดูกันนะครับ อันนี้ อ่า เป็นโคมไฟ ซ้อนกันแปดวงนะครับ อันนี้คือหนึ่งวงนะครับ หนึ่งวง ไฟนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวจะแต่ละวงเนี่ยจะอยู่ในถุงบับเบิ้ลอย่างดีนะครับ กันกระแทก อ่า เดี๋ยวเราผมจะดึงมาให้ดูนะครับ นี่คือโคมไฟเป็นวงแหวนนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นขอบสีดำนะครับ ขอบสีดำ เวลาติดเนี่ย มันจะซ้อนๆกันแปดวงแบบนี้ ซ้อนกันแปดวงนะครับ ซ้อนกันแปดวง จะสวยงามมากนะครับ อ่า ข้างนอกเนี่ยจะเป็น เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม เป็นโลหะนะครับ ส่วนตัวนี้เนื้อเนี่ยเป็นอะคริลิกนะครับ แล้วด้านในเนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี อยู่ด้านในอะคริลิกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ด้าน ด้าน ด้านใน อ่า อันนี้ด้านใน อันนี้ด้าน ด้านด้านหน้านะครับ เราติดตั้งก็จะโชว์แบบนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งเข้าไปนะครับ ด้านในให้เห็นแบบนี้ แอล อี ดี เนี่ยจะซ่อนอยู่ข้างในอะคริลิกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นแผงวงจร แอล อี ดี นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีสายมาให้นะครับ เขาจะมีสายเพื่อติด ติดตั้งตัวฐานให้เรียบร้อยอยู่ในนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เห็นสินค้ากันแล้วนะครับ สินค้าคุณภาพโอเคเลยนะครับ สินคุณภาพดีมากนะครับ แข็งแรงนะครับ นะครับ เกรด เอ เลยนะครับ คุณภาพดี สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ครับ เราจะเก็บให้เหมือนเดิมนะครับ วงแรกก็เห็นกันไปแล้ว มันจะมีอย่างเงี้ย แปดวงทั้งหมด แปด วงนะครับ แปด วงเลย <coughs> อ่า วงอื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะให้ดูก็ได้นะครับ หนึ่งวง สองวงนะครับ สามวง อ่า อันนี้ อันนี้จะขนาดเล็กลงมานะครับ สี่วง อันนี้ใหญ่กว่าเดิมครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับ ก็คือมีเล็กมีใหญ่ มีกลางนะครับ สี่วงไปแล้ว ห้า หก เจ็ด เจ็ดวง อ่า แปดวงนะครับ นี่วงเล็กอีกวงหนึ่ง อันนี้คือเล็กสุดนะครับ แปดวงนะครับ แล้วข้างล่างจะเป็นฐานนะครับ ตัวฐานเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ฐานแบบนี้นะครับ แล้วข้างในเนี่ยจะมีตัว control อีกทีนึง เดี๋ยวผมจะให้ดูก็ได้นะครับ อ่า ให้ดู อันนี้อันเล็กสุดนะครับ ตัวฐานเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ ยังคลิกให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรล มีรีโมทคอนโทรลด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว เป็นตัวเรียกว่าตัว controller เพราะว่ามีรีโมทต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ควบคุมด้วยรีโมทนะครับ และตัวนี้มันจะปรับแสงให้เป็นแสงหรี่แสงได้นะครับ ปรับแสงให้เป็นสาม สาม สามระดับ ปรับแสงให้เป็นสามสีนะนั่นเองนะครับ แสง แสง warm white แล้วก็ daylight แล้วก็ cool cool white นะครับ แล้วก็หรี่แสงนะครับ ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์การติดตั้งนะครับ มีน็อต แล้วก็มีตัวยึดให้นะครับ ตัวหนอนให้เรียบร้อย อันนี้คือตัวฐานนะครับ โอเค ก็ได้เห็นสินค้าแล้วนะครับ สินค้ามาในคุณภาพดี มีการกระแทกอย่างดีเรียบร้อย พอติดตั้งแล้วจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย วงแหวนซ้อนๆกันนะครับ จะมีวงใหญ่วงเล็กซ้อนกัน อันนี้ลูกค้าสั่งแปด แปดวงซ้อนกันนะครับ มันซ้อนกันแบบนี้สูงสุดได้สิบวงนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าเลือก แปดวงนะครับ ก็จะมีคู่มือการติดตั้งให้แต่แบบนี้ติดตั้งง่ายมากไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยเริ่มแรกติดตั้งก็คืออติดตั้งเอาฐานติดตั้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสายที่เขาเตรียมมาให้เสียบที่ฐานตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เสียบเสร็จแล้วก็ test ก่อน พอ test เสร็จแล้วก็ติดเพดานเรียบร้อยจบแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ